ทุกคนคะ วันนี้เพนจะมาคุยถึงเรื่องที่กำลังถูกถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้นะคะว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะของ Starbucks ปีนี้นะคะ เขาผลิตมาสองสี หรือว่ามันคือสีเดียวกันค่ะ ทุกคนมองออกไหมคะตอนนี้ว่ามันคือสีเดียวกันหรือคนละสีคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ามันเป็นอะไรยังไงและมีประเด็นอะไรอยู่จ้า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumber Me หกห้า หรือ YouTube Rookie P Chanel จ้า วันนี้นะ เพนเอากระเป๋าให้ทุกคนดูสองใบนะคะ จากการที่เพนซื้อมาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็สั่งออนไลน์เฉพาะกระเป๋ามาอีกสองใบนะคะ ก็สั่งซื้อมาเพราะว่าอยากได้เก็บไว้นะ ก็จะมีนี่อีกใบหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากและเพนอยากใช้ ทีเนี้ยก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบ กลัวมันเปื้อน เพราะมันมีสีขาวใช่ไหมทุกคน ก็เลยคิดว่าเราควรจะสั่งซื้อมาเก็บหลายๆใบเพื่อจะได้เอาไปใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเก่ามันเปื้อนแบบซักไม่ออกเราจะได้มีเปลี่ยนใบใหม่นะ อ่ะ มาเรามาพูดกันถึงประเด็นที่ถูกถกเถียงที่สุดกันในตอนนี้นะคะว่า Starbucks เนี่ยเขาผลิตมาสองสี หรือว่ามันสีเดียวกันนะคะ เล่าก่อนว่าตอนก่อนหน้านี้เขามีประเด็นถกเถียงกันนะว่าเฮ้ยมันเป็นสองสีหรือสีเดียวกัน ถ้าทุกคนดูอย่างเงี้ยเผินๆอ่ะอาจจะยังดูไม่ออกหรือว่าอะไรยังไง แต่มีคนสังเกตค่ะทุกคนว่า มันจะมีใบนึงที่เป็นสีขาวแบบ off-white แล้วก็แดงสด กับ พื้นที่สีขาวเนี่ยไม่ได้ขาว off-white ขนาดนั้นแต่เป็นขาวออกครีมและสีแดงก็จะไม่สดเท่าไหร่นะคะ ก็มีคนมาถกเถียงกันมากมายนู่นนี่นั่นใดๆ เพนก็ได้ทำการไปเผือกมานะคะ ทุกคนไปเผือกมานะ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆก่อนที่จะมาเฉลยว่าเผือกมาว่ายังไง ก่อนอื่นนะคะ เพนอยากให้ทุกคนได้ลองเทียบกันดูก่อนนะคะ ระหว่างสองสีสองใบนี้นะคะ เพนบอกก่อนว่าใบซ้ายนะคะ เป็นใบที่เพนเอ่อได้มาเองนะคะ หรือซื้อมาจากช็อป Starbucks ที่ทำในคลิปที่แล้วให้ดูว่าไปซื้อแก้วมาสองใบ แล้วก็จะได้แถมรุ่นนี้นะคะ ส่วนใบนี้และก็ใบนี้นะคะ ก็จะมาจากการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ จากคนที่เขาแบบซื้อแก้วเยอะๆ แล้วก็แบบเอามาขายกันเนาะ เพน ทันทีที่เพนเห็นประเด็นถกเถียงกันในกลุ่ม Starbucks นะคะ ก็เลยเอามาดูว่าเฮ้ยของเราสามใบ มันเหมือนกับเขาไหม คือเจอแบบคนละเฉดสีกันไหมนะคะ เนี่ยถ้าภาพเนี้ยถ้าทุกคนมองนะตอนนี้นะ แสงจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตรงเนี้ยจะขาวแบบ off-white อะคือขาวขาวโอโม่อะแต่อันเนี้ยจะออกขาวครีมนะคะ ส่วนแดงเนี่ยจะออกแดงสด ส่วนอันเนี้ยสีมันจะแบบเหมือนอ่อนๆนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกันดูนะ อันนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่า เออ Starbucks เนี่ยผลิตมาสองสีสองรุ่นหรือเปล่า คือรุ่นละสีนะคะ เหมือนแบบเออเขาก็ถือว่าเขาจะได้มีแบบสองใบสองคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆคอมเมนต์ก็มาบอกว่ามันเป็นผ้าล็อตเดียวมัน คือมันผลิตสีเดียวนั่นแหละ แต่อาจจะเนื้อผ้าคนละล็อตกันนะคะ ก็เลยทำให้เฉดสีอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะคะ หลังจากที่เห็นประเด็นแบบถกเถียงอะอยู่สองวัน เพนก็มีโอกาสได้ไป Starbucks นะคะ ก็เลยสอบถามทางพนักงานที่ Starbucks ขอไม่บอกสาขาละกันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเพียงที่น้องเขาแจ้งมา แต่เราก็ยังไม่รู้จริงๆว่า Starbucks Thailand อะเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะคะ แต่เท่าที่สอบถามพนักงาน Starbucks นะ เขาบอกว่า มันคือ ทำมาคอลเลกชันเนี้ย คือทำมา ลายเดียวสีเดียวกันนี่แหละ แต่เนื้อผ้าอาจจะคนละล็อตกัน เลยทำให้มีสีผิดเพี้ยนไปนะคะ อันนี้คือ ก็น้องเขาเล่าเนาะเราก็เอามาเล่าต่อนะคะ พอเพนได้ทราบข้อมูลดังนั้น ก็เลยเอากลับมาดูเนื้อผ้าดีๆ ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกคนดูอันนี้นะ ทุกคนดูเนื้อสีขาว เพนขออนุญาตซูมปุ๊บ มันจะได้เห็นชัด ทุกคนดูเนื้อสีขาวนะว่ามันจะมีความแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ สักๆกว่าทุกคนเห็นปะ เนื้อมันจะแบบเป็นแบบสักๆกว่านะคะ สีแดงก็เหมือนกัน เพราะว่าสีแดงอะน่าจะเป็นการแบบป้ายสีลงไป หรือว่าจริงๆมันคือผ้าแดงและป้ายขาว แต่เพนว่าน่าจะผ้าขาวแล้วก็ป้ายแดงลงไปนะคะ อ่ะอันนี้นะ แล้วทุกคนมาดูอันนี้ อันเนี้ยก็คือผ้ามันก็เป็นเหมือนแบบสักๆเหมือนกัน แต่ว่าสักน้อยกว่า เห็นไหมดูจะเหมือนเรียบกว่านะคะ เหมือนเรียบกว่า texture จะดูเรียบกว่า แล้วสีอ่ะมันจะออกครีมครีมนะคะ พอเนื้อผ้า สีขาวมันออกครีมครีมเนี่ย อันนี้เพนเดานะ พอเขาสกรีน สีแดงทับลงไป อันนี้งานมโนนะ พอเขาสกรีนสีแดงทับลงไป มันก็จะทำให้สีอ่ะอ่อนไม่สดเท่ากับพื้นที่แบบขาวจั๊วะแบบนี้นะคะ อันเนี้ยคว่ำข้างหลังให้ดู ข้างหลังนี่ก็เห็นชัด ทุกคนเห็นชัดไหมเนี่ย อันนี้ขาวกว่า อันนี้ออกครีมเห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวเทียบ ขาวกว่าแล้วออกครีม อ่ะ ให้ตรงกัน เห็นไหมคะ สีขาวอ่ะจะเห็นชัดเจนเลยจากในกล้องนะ นี่ก็เอามาเทียบให้ทุกคนได้ดูกันว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเราดูแบบสีอ่ะ อ่ะเนี่ย จากมุมเนี้ย จากแสงอ่ะ ทุกคนก็น่าจะพอเห็นนะว่า อันนี้ขาวโปด อันนี้แบบ สีออกครีมนิดๆ คือถ้าดูคนเดียวอะเราก็จะไม่เห็นอะไรจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอเปรียบเทียบกัน เออ มันมันมันรู้สึกเนาะว่า เออ มันมีความแตกต่างนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับเพนนะ มุมมองเพนนะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็โอเคหมดอะได้หมดอะเพราะว่าโดยภาพรวมอะคือเขาน่ารักทั้งคู่นะทุกคน ทุกคนดูเห็นไหมเขาแบบน่ารัก ขาวแดงแล้วก็มีสายเขียวอะไรเงี้ย สายเขียวก็ดีเลย เพราะว่าถ้าสายขาวก็เวลาจับก็จะสกปรกง่าย เวลาแบบขี้มือเราอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถือว่าชอบนะคะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกแบบ เฮ้ย ว้าว Amazing ว่าแบบ เฮ้ย ผ้ามาคนละล็อต ก็ถือว่าสะสมทั้งสองสีสองแบบได้เลยนะ และส่งข่าวใบ้ๆแว่วๆนิดนึงว่า อันนี้นะคะ ลายนี้กระเป๋าลายนี้นะ จะขายจนกว่าจะหมดนะคะ และเร็วๆนี้นะ จะมีกระเป๋าผ้าคอลเลกชันใหม่นะคะ เป็นสีอื่นนะ สีอื่นลายอื่นเลยนะ ออกมา บางสายก็ว่าสีฟ้า แต่พนักงานบอกว่าสีม่วง เดี๋ยวเรามารอติดตามกันต่อไปค่ะทุกคนว่ามันจะฟ้าหรือม่วง คือฟ้าเนี่ยได้มาจากในกลุ่ม ม่วงได้มาจากพนักงานนะคะ แต่หรือจริงๆ เพนคิดว่าเฮ้ยมันคือเฉดเดียวกันแล้ว แต่คนมองว่าฟ้าหรือม่วงหรือเปล่านะ แต่ถ้าถุงผ้าแบบใหม่ออกเพนก็จะซื้อแก้ว เพื่อเอาถุงผ้ามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค แล้วสำหรับทุกคนล่ะ ทุกคนมีเฉดสีไหนกันคะ สีเข้มหรือสีอ่อน เอ้ย สีขาวโป๊ดหรือว่าสีขาวครีม เออ ลองมาดูกันซิ ถ้าใครมีหลายใบลองเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะ บ๊ายบาย